สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Vibes วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับยนตรกรรมสุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 All New Toyota Land Cruiser สีเหลืองที่บอกได้เลยว่าทุกเส้นสายทุกดีไซน์ล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเหนือระดับอย่างแท้จริง เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกตัวถังสีเหลืองสุดพรีเมียมสะท้อนความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงพลัง ไฟหน้า LED Matrix อัจฉริยะดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมระบบ Adaptive ที่ปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติกันชนหน้าเสริมคาแรคเตอร์ความบึกบึน ด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลายใหม่สี two-tone เพิ่มความหรูหรา ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED Signature Design เรียวยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งด้วย light bar สุดล้ำเพิ่มมิติความกว้างและความโมเดิร์นให้กับตัวรถ ประตูท้ายระบบไฟฟ้าแบบ kick sensor เปิดปิดอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกสบายเมื่อต้องใช้งานจริง ภายในห้องโดยสาร All New Toyota Land Cruiser 2026 สีเหลืองถูกออกแบบในสไตล์ Futuristic Luxury ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมรอบคันเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ Nappa Leather พร้อมระบบปรับอุณหภูมิร้อนเย็น และระบบนวดไฟฟ้าทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่เน้นความกว้างขวาง มาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด 15 นิ้วความละเอียด 8K รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเครื่องเสียง JBL รอบทิศทาง 16 ลำโพงมอบประสบการณ์เสียงระดับคอนเสิร์ต ระบบไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 เฉดสีตามอารมณ์ผู้ขับ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติเต็มที่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมแผงหน้าปัด full digital ขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนชัดเจน ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดให้สมรรถนะสูงสุดกว่า 400 แรงม้าแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD ปรับโหมดการขับได้ 7 รูปแบบทั้ง On Road และ Off Road ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดจัดเต็มทั้งระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมกล้อง 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดารมั่นใจยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของ 2026 All New Toyota Land Cruiser สีเหลืองที่จะยกระดับประสบการณ์ขับขี่ของคุณให้อยู่เหนือทุกข้อจำกัด ใครที่กำลังมองหา SUV สุดหรูแข็งแกร่งสมรรถนะสูงและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำอนาคต บอกเลยว่ารุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับปี 2026 ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำชื่อคลิป Title คำอธิบาย Description และ Hashtag ภาษาไทยสุดปังพร้อมอิโมจิให้คุณโพสต์บน YouTube ได้เลยคุณอยากให้ผมทำให้เลยไหม